สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดาชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็ลุงเสือก็ อ่าเอาเอา เลื่อยนะคะ มาเกี่ยวเอายอด ยอดใบสักเนาะที่มันแตกตามต้นนะคะ ออกเพื่อนะคะ เพื่อให้ต้นสักเขาอ่า ไปเลี้ยงลำต้นให้ใหญ่ ๆ นะคะ ที่จริงต้องตัดยอดแต่ลุงเสือยังไม่ได้ตัดนะคะ เดี๋ยวก็จะตัดใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ก็ เอาเลื่อยนะคะ มีดไปเลื่อยเนาะตัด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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดนะคะ ติดติด <laughs> ติดไม่สามารถเอาออกได้ นิปดาก็มาลุ้นๆค่ะ สวัสดีนะคะ คุณปิ๋วนะคะ สวัสดีคุณคอนโนคอนนอนะคะ สวัสดีน้องนันชาแนลเนาะ อันนี้เราก็ ใบใหญ่มากนะคะ น้องโบ๊ทดูใบสักใหญ่มาก โอ้ยเนาะใหญ่กว่าใบตองอีกนะคะ แต่ว่ามันแข็งสักๆนะป้าดาว่านะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ อันนี้ต้นอะไร ฮะ เนี่ยต้นอะไร
ต้นสัก
ไม่ใช่ไอ้ต้นที่เกี่ยวเมื่อกี้ใบเล็กๆอะ
อ๋อ ไอ้นี่ อะไรวะ สะเดาป่า
สะเดาป่า อ๋อ
สะเดามันอะ
อ๋อสะเดามัน
นี่ขึ้นเอง
อ๋อขึ้นเองเหรอ เสือก็ ตัดตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่มันจะได้เลี้ยงลำต้นให้ใหญ่นะคะ ไม่ต้องแตกพุ่มเนาะ อันนี้ก็ไปต้นต่อไป เอาออกอีกกิ่งนะคะ โอ้ย ขาดไหม ต้องดันขึ้นซะละมั้ง ดันขึ้น สอด อืม นะ เสร็จไปหนึ่งต้นสองต้นนะคะ อันนี้ก็ เสือก็จะเอามีดฟันนะไอ้ที่มันเป็นเถาวัลย์เลื้อยขึ้นไปนะ เมื่อวานป้าดาใช้ดึงเนาะเอามาเอามือดึงนะ อย่าลืมเข้ามาก็ตอกบัตรตอกบัตรให้ป้าดาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ นี่ เดี๋ยวป้าดาถ่ายนี่เสร็จป้าดาก็ จะอาบน้ำไปวัดแล้วนะคะ นี่ลุงเสือเขาทำงานนะเดี๋ยวป้าดาก็ ไปช่วยเขาทำกับข้าวนะคะ แต่ป้าดาก็คงไปแบบไปไปไปเป็นเพื่อนให้เขาเห็นเฉยๆ <laughs> คงไม่เข้าไปใกล้นะคะ กลัวกลัวมากเลย นะ เห็นเพื่อนเห็นใครเสียชีวิตกันหลายคนแล้วก็ ไม่ค่อย ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงแหละ ยิ่งเราเป็นเบาหวานนี่ต้องดูแลตัวเองมีต้นจานด้วยนะ นะน้องโอ๊ตต้นจานนี้ที่ที่เชียงใหม่คราวที่แล้วเนี่ยป้าดาไป วัดอะไรเนาะนะ ตัดเหรอเสือจะตัดเหรออ๋อไม่ตัดนะคะดึงออก ก็ดึงดึงเอาเครือเขาเรียกเครือเนาะเอาเครือออก ก็ลีลีด้วยนะคะให้ต้นมันสูงสูง จะได้ไม่เป็นพุ่มนะ จริงต้นนี้มันเป็นพุ่มแต่ให้มันเป็นพุ่มสูงมันก็จะทำให้ร่มเงา โอ้โหเตะเลย เอากิ่งให้ออกกิ่งที่เข้ามาหาเรานะออก อืม ทำไมไม่เลื่อยทางนี้อ่ะ โอ้โหสองที่ขาดเลย หักก็ออกแล้วเนาะ หักแล้ว หักไม่หักนะคะ ไว้อันเดียวนะคะไว้ให้มันสูงขึ้นนะคะสูงขึ้นแล้วก็ให้เป็นลำต้นตรงนะคะ ถ้ามันแตกแล้วมันก็จะต้นไม่ใหญ่นะ ดูต้นนี้นะคะ ดูว่าลุงเสือจะเอาออกยังไงนะ มันขึ้นเองนะคะต้นพวกนี้บางทีมันมีเมล็ดมาแบบ มันก็มาขึ้นเอง ทีนี้ก็ติดหมู่บ้านนะที่จริงแต่ว่าป้าดาไม่ได้มาทำบ้านอยู่ตรงใกล้ๆเขานะเพราะว่า แค่คุยกันก็ได้ยินแล้วเนาะ <laughs> ถ้าเราอยู่ห่างๆมันก็เป็นอิสระนะคะ มันมีเครือนะคะพันต้นไม้อันนี้ฟอกเทลนะคะอันนี้ต้นฟอกเทล เดี๋ยวก็จะตัดเครือที่มันพันต้นนะคะถ้าเราปล่อยไว้นานนะคะมันคุมจนต้นไม้ตายได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้จะไม่มีอากาศหายใจเนาะนะคะ เราลุงเสือจะไปแต่งไหนต่อนะคะเสร็จตรงนี้แล้วอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่าอะไรนะ ต้นอะไรนะ <laughs> ที่เรากินลูกมันได้อ่ะนะคะลืมอีกแล้วนะ ว้ายไม่มี memory เลยอันนี้เขาเรียกต้นอะไร ฮะ
ฮะ
เนี่ยต้นอะไร
อันไหนอ่ะ
เนี่ย
มันมีตั้งหลายต้น พยุงยางนา
ไม่ใช่ต้นที่
อินทผลัม
อินทผลัมนะ
ค็อกเทล
อ่าโอเค อินทผลัมจำไม่ได้นะ
ไม่บอกว่าต้นแบบไหน
โอ้โห
มีตั้งหลายต้น
มีดุด้วยนะคะมีดุด้วย เนาะ อันนี้คือต้นอินทผลัมนะคะ อันนี้ ลุงเสือเขาแต่งไว้ได้อยู่แล้วนะคะมันก็ยาวไปนู่นเนาะ อันนี้ก็แต่งต้นสือต้นสักนะคะปลูกไว้ริมโน้นเนาะ มีบางต้นงามมากเนาะอันนี้ต้นใหญ่กว่าเพื่อนเลยอันนี้ก็ใหญ่ โอ้ทางนี้อุ้ยมีต้นโน้นใหญ่กว่าอีก เสือก็จะแต่ง ให้มัน เอาที่ไม่ตัดมันเพราะว่าเอาไว้กันดินทลายนะลุงเสือถมใหม่นะคะถมดินตรงนี้นะคะ แกก็ถมใหม่เนี่ยถมตรงนี้ใหม่ทีแรกแกจะเอาไว้เป็นทางรถนะมันก็ต้องถมออกไปอีกนะคะ ให้มันกว้างๆเหมือนทางรถเข้านะคะ แล้วแกคิดอีกทีแกอาจจะ ถมข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลยมันจะได้ใกล้อยู่ตรงนู้นนะคะที่จะทำทางลงเนาะ นะคะ คลิปนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา แชลแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ